สารพันปัญหากฎหมายกลายเป็นเรื่องเข้าใจง่ายๆในรู้กฎหมายง่ายนิดเดียว
สวัสดีค่ะ รู้กฎหมายง่ายนิดเดียวนะคะ สถานีวิทยุมอหาดใหญ่ค่ะ ดิฉันศิยาธรชัยมณีดำเนินรายการนะคะ พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของกฎหมายค่ะ มีเวลาจนถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ทุกเรื่องทุกประเด็นที่เกี่ยวกับกฎหมาย อยากจะเชิญชวนผู้ฟังให้โทรศัพท์เข้ามาร่วมพูดคุยกันค่ะ ศูนย์ เจ็ด สี่ ห้า ห้า แปด เจ็ด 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 แล้วก็ ศูนย์ เจ็ด สี่ ห้า ห้า แปด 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 นะคะ วันนี้วิทยากรอาจารย์จุมพลชื่นจิตศิริจากคณะนิติศาสตร์มอหาดใหญ่ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ สวัสดีครับคุณศยาธรก็เพิ่งกลับ
อาจารย์บ่นว่าอยากจะให้มีคนฟังโทรเข้ามาบ้าง
จริงๆก็ อยากจะให้ท่านผู้ฟังโทรเข้ามาบ้างนะครับ เพื่อได้ทราบว่าปัญหาของท่านกับเรื่องที่เราคุยกันเนี่ย
ตรงกันไหมนะ
<laughs> มันจะมีประโยชน์มากน้อยขนาดไหน ก็เพิ่งกลับมาจากงานสัมมนาคุ้มครองผู้บริโภคที่กรุงเทพนะครับไปกรุงเทพก็ไปขึ้นเวทีในฐานะเป็นประธานอนุกรรมการด้านที่อยู่อาศัยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะไปขึ้นเวทีนี่คือเวทีของการประชุม
เวทีของการประชุมที่กรุงเทพนะฮะที่โรงแรมมิราเคิลก็ไปฟังสภาพปัญหาของหลายๆหน่วยงานมาไม่ว่าจะกรมที่ดินหรือสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคที่กรุงเทพหรือสคบนั่นเอง
อันนี้ใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็การการเคหะแห่งชาติ
ค่ะ
นะครับก็กลับมาจะเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังว่าผมคิดเข้าใจว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยจะมีสภาพปัญหาทางข้อกฎหมายในเรื่องของสภาพคนเมืองที่อยู่อาศัยก็คืออยู่สองเรื่องแน่นอนเลยก็คือเกี่ยวกับพระราชบัญญัตินิติบุคคลอาคารชุด
ค่ะ ค่ะ คอนโด
นะครับ คอนโดมิเนียมนะครับในในเขาเรียกว่าที่อยู่อาศัยในเชิงในเชิงสูงนะครับกับอีกอันก็คือที่อยู่อาศัยในเชิงราบก็คือว่าหมู่บ้านจัดสรรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือหมู่บ้านจัดสรรตรงนี้นะครับก็คือว่าเมื่อหมู่บ้านจัดสรรไหนได้รับอนุญาตให้จัดสรรหมู่บ้านนั้นก็จะต้องเข้าสู่กระบวนการซึ่งมันมีพระราชบัญญัติพรบจัดสรรที่ดินอยู่
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับตรงนี้ก็มีออกมาตั้งแต่ปีสี่สามแล้วก็แก้มาปีห้าหนึ่ง ห้าสามถามว่าผู้ซื้อบ้านหรือผู้ซื้อคอนโดได้รับทราบตรงนี้หรือเปล่า
อืม
ประเด็นเหล่านี้นะครับเป็นประเด็นที่น่าสนใจว่าไม่ทราบเลย
ค่ะ
เขารู้แต่ว่าถ้าเกิดคอนโดตรงนี้ทำเลดีราคาจอง ห้าพันเอง
สูง อ่ะ เหรอคะค่ะ
นะจอง ห้าพัน ซื้อบ้านได้เลยไอ้ซื้อคอนโดได้เลย
อ่า ซื้อคอนโดค่ะ
แล้วก็ก่อสร้างเสร็จคราวนี้ก็ฉันจะไปอยู่ละ
ค่ะ
คราวนี้ก็จะมีปัญหาหลายเรื่องนะครับหนึ่งในปัญหานั้นเมื่อวานเนี่ยก็เอาสภาพปัญหาบุคคลที่ซื้อคอนโดแล้วมีปัญหาก็คือว่าไปตรวจ คอนโดแล้วมีห้องนู่นห้องนี่หลายห้องก็ปรากฏว่ามีบางห้องไม่พอใจนะฮะจะให้ทางโครงการเนี่ยเขาแก้ไขปรับปรุงนะครับโครงการเขาบอกแก้ไขปรับปรุงได้แต่ว่าตรงนี้ต้องโอนไปก่อนนะครับก็ผู้ซื้อก็โอนพอโอนเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่า
อืม
ผู้ซื้อก็ไม่ยอมโอนรับ ไอ้ห้องห้องนี้ที่มีปัญหาในใน
ค่ะค่ะ ค่ะ
ในในห้องคอนโดนะฮะมันมีหลายห้องมีห้องน้ำห้องนอนแล้วก็ห้องนั่งเล่นอะไรเงี้ยนะฮะก็คือในห้องนั่งส่วนในห้องนั่งเล่นเนี่ยเขาบอกเขายังไม่เซ็นรับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ทางโครงการก็บอกโอนไปก่อน นะครับพอโอนไปก่อนเสร็จเนี่ยหลังจากนั้นพอโอนเสร็จเขาก็ให้แก้ปรากฏไม่แก้
ค่ะ
พอไม่แก้เสร็จเนี่ยนะครับทางโครงการก็บอกว่าคุณผิดสัญญาในการไม่ยอมรับโอน
อืม
ห้องตรงนี้แม้ว่าตัวใหญ่คุณจะโอนไปแล้วก็ตาม
อา
เพราะงั้นเรายังไม่ประสงค์ให้คุณเข้าไปอยู่ห้องนี้
เอ๊ะเดี๋ยวนะคะ การ การรับโอน การโอนกันนี่แยกส่วนโอนเหรอคะอาจารย์?
ก็คือ มันโอนทั้งหมดนั่นแหละครับแต่ในสัญญาระหว่างเจ้าของโครงการกับผู้ซื้อเนี่ยเขาเขียนไว้นิดนึงก็คือว่า
ค่ะ อื ม
เขาผู้ซื้อเขียนไว้เองนะฮะว่าห้องเนี้ยยัง
สมมุติห้องนั่งเล่นน่ะ
ยังไม่รับสภาพตรงนี้นะฮะแต่โดยภาพรวมเนี่ยห้องนี้โอนแล้ว
ไม่รับโอน
แต่ว่าห้องนี้ต้องมีการแก้ไขปรับปรุงยังไม่รับเพราะว่าถือว่าเขาก็ใช้สิทธิ์ของเขา
อ๋อค่ะ อาๆ ๆ ค่ะ ๆ
ปรากฏว่าเจ้าของโครงการก็ มาล็อกประตูหน้าห้องเลย
อืม
ก็คือไม่ให้เข้าเลย ทั้งๆที่โอนบ้านแล้วเป็นของเขาแล้วแม้จะติดจำนองธนาคารหรือสถาบันการเงินก็แล้วแต่แต่ปรากฏเขาก็เข้าห้องไม่ได้
เป็นชื่อของผู้ซื้อแล้ว อืมๆ ค่ะ ค่ะ
เพราะตรงนี้นะครับ ก็ไปแจ้งความตำรวจ
อืม
ตำรวจก็บอกว่าเฮ้ยมันเป็นคดีแพ่ง
ค่ะ
ไม่ใช่คดีอาญา
ค่ะ
เพราะในตรงนี้นะครับมันก็เป็นปัญหาว่าถ้าเกิดมันเป็นคดีแพ่งก็ต้องไปว่ากันในเรื่องของการฟ้องร้องกันเอาเองในตามสัญญา ผมยกตัวอย่างท่านผู้ฟังนิดนึงว่ากรณีของการที่สมมุติว่าผมไปซื้อลอตเตอรี่หนึ่งใบกับคนตาบอด
ค่ะ
นะครับผมถามเขาว่าแปดหนึ่งมีไหม
เออ
สมมติสมมติแปดหนึ่งมีไหม
มองไม่เห็น
เสร็จแล้วก็คนตาบอดก็จับจับคำคำแล้วปรากฏว่ามีอาจารย์คู่ร้อยยี่สิบ
อ้อ
เอาไหม อ่าผมบอกเอา นะครับผมเอาร้อยยี่สิบก็ร้อยยี่สิบเสร็จแล้ว
ค่ะ
ผมก็รับลอตเตอรี่มา
ค่ะ
เสร็จแล้วผมก็เดินจากไป
จ่ายตังค์แล้วนะคะ
ไม่จ่าย
อ้าว ยังไม่จ่าย
ผมบอกผมไม่จ่ายนะแต่ผมจะเอาลอตเตอรี่แล้วผมก็เดินหนีไปเลย
อืม อืม
ท่านถามว่าการกระทำดังกล่าวนี้ถือเป็นความผิดในทางอาญาหรือไม่ มันเป็นวิ่งราวทรัพย์อ่ามันขโมยหรือเปล่าซึ่งถ้าเกิดว่าโดยทั่วไปที่ประชาชนดูทราบเนี่ยเอ้ยอย่างนี้อาจารย์ขโมยไปหลอกเขาไปฉ้อโกงอะไรเขาอย่างเงี้ยเอาลอตเตอรี่ไป
ก็ ขโมยอะอาจารย์อา อา ๆ
ฉะนั้นแต่ในทางกฎหมายแล้วนะครับอ่าผมถามคนตาบอดว่าแปดหนึ่งมีไหมในทางกฎหมายเรียกว่าเป็นคำเสนอแล้ว
ค่ะ
แล้วคนตาบอดก็บอกว่า
มี
มีอาจารย์เอาไปเลยร้อยยี่สิบ
อา
เพราะฉะนั้นคำเสนอเสนอไป คนตาบอดสนองกลับมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เสนอสนองตรงกันกรรมสิทธิ์ก็โอนไป
ค่ะ
นะครับหน้าที่การจ่ายเงินหน้าที่การส่งมอบเนี่ยเป็นหน้าที่ของผู้ซื้อผู้ขายที่ต้องทำกัน
ค่ะ
เพราะเมื่อกรรมสิทธิ์เป็นของผมไปแล้ว
ค่ะ
ลอตเตอรี่นี้ก็ต้องเป็นของผมไปแล้ว
ค่ะ
เพราะเมื่อเป็นของผมไปแล้วผมเอาไปโดยไม่จ่ายตังค์เนี่ยผมจะไม่มีความผิดทางอาญา
อ้าว จริงเหรอคะอ๋อ
เพราะว่าผู้ใดลักทรัพย์ผู้อื่น อันนี้ไม่ใช่
ลักทรัพย์หมายถึงว่าไม่แจ้งให้เจ้าของทราบใช่ไหมอาจารย์?
ผู้ใดลักทรัพย์ผู้อื่นเพราะงั้นทรัพย์ที่ผมเอาไปคือลอตเตอรี่ใบนั้นไม่ใช่ของผู้อื่นเป็นของผม เป็นของผมไงเพราะเสนอสนองตรงกันแล้วก็เป็นของผมแล้วไงฮะ
อืม อืมแต่ถ้าสมมุติอาจารย์เดินไปแล้วไปหยิบของเขาเดินไปเฉยๆนี่อาจารย์ผิดใช่ไหมคะอา
เพียงแต่หน้าที่ที่ผม อันนั้นไม่ได้ อันนั้นผิดอันนั้นผิดเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับมันทำให้เห็นว่าผมผิดอาญาไหมไม่ผิดเพราะเสนอสนองตรงกันผู้ใดลักทรัพย์ผู้อื่นเพราะงั้นผมไม่ได้ลักทรัพย์คนตาบอด
อืม
เพราะว่าเขาก็ยื่นให้ แล้วผมก็เสนอสนองตรงกันก่อให้เกิดสัญญากรรมสิทธิ์โอนทันที
อ
ลอตเตอรี่นี่เป็นของผมแล้ว
ืม
เพราะงั้นถ้าเกิดคนตาบอดอยากจะได้เงินหนึ่งร้อยยี่สิบก็ต้องไปจ้างทนายห้าหกพันฟ้องผมเอาจากเงินหนึ่งร้อยยี่สิบนี้
อืมๆๆ อืม อืม
นี่คือลักษณะของการผิดสัญญาทางแพ่ง
ค่ะ
นะครับมันเป็นการผิดสัญญาทางแพ่งไม่ใช่ทางอาญาตรงนี้แหละครับซึ่งบางทีเนี่ย กลายเป็นว่าเป็นช่องว่างในการที่ให้อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะ
ใช่ เอาเปรียบได้นะ
แกอยากได้แกก็ไปใช้สิทธิ์ทางศาลสิ
อา อา
ผมก็เลยว่าเอ้ามันก็เลยกลายเป็นช่องว่างเฮ้ยมันไม่ใช่มันไม่เหมือนกรณีที่ที่ที่ออกข่าวนะฮะคุณศิยธรถ้าฟังข่าวเมื่อเช้าเนี่ยที่คนขายทุเรียนเนี่ยขายทุเรียนอ่อนแล้วก็ผู้ซื้อผู้ซื้อก็ซื้อไปแล้วปรากฏว่าไปแบกกินที่บ้านแล้วปรากฏว่ากินไม่ได้มันเป็นทุเรียนอ่อน
อืม อ๋อ ยังไม่ได้ฟังค่ะ อืมกินไม่ได้ อืม
เพราะฉะนั้นกรณีดังกล่าวเนี่ยคนขายทุเรียนก็เลยไปไอ้คนซื้อทุเรียนก็เลยไปแจ้งความดำเนินคดีเพราะฉะนั้นคนขายทุเรียนมีความผิดนะฮะในฐานที่บอกแหล่งกำเนิดสภาพของทรัพย์ที่ซื้อขายเนี่ยไม่ตรงตามที่ที่ต้องการ
อืม อ๋อ
นั่นผิดอาญาเลยตามมาตราสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดของประมวลกฎหมายอาญาแล้วก็ผิดพรบคุ้มครองผู้บริโภคด้วย
ค่ะ อา อ๋อ
ศาลศาลระยองพิจารณาตัดสินคดีจำคุกสิบห้าวันไม่รอลงอาญา
ทุเรียนเนี่ยนะคะ
อ่า
อืม
ผมเข้าใจว่าศาลชั้นต้นเนี่ยพิจารณาพิพากษาลงโทษจำคุกสิบห้าวันเลยโดยไม่พิจารณารอลงอาญาเนี่ยเข้าใจว่าจะให้เป็นตัวอย่างว่า
อืม
อย่าขายของแบบนี้ให้กับผู้บริโภค
อันนี้คือเป็นลักษณะของการ คล้าย ๆ กับเป็นการหลอกลวงด้วยใช่ไหมอาจารย์
ถูกต้องฮะนั้นผิด
ว่ามันไม่ตรงกับตามสภาพที่เขาต้องการ
ผิดกฎหมายอาญา ผิดกฎหมายอาญาเลยนะครับแล้วก็พอผิดกฎหมายอาญาแล้วผิดกฎหมายเฉพาะด้วยก็คือผิดพรบคุ้มครองผู้บริโภคเพราะตรงนี้นะครับทำให้เห็นได้ว่า ไอ้เรื่องบางเรื่องเนี่ยบางทีบอกเฮ้ยผมรู้เท่าไม่ถึงการนะอาจารย์มันไม่ใช่ฮะการรู้เท่าไม่ถึงการเนี่ยมันก็มีเหตุเหมือนกันว่า
อืม
อย่างกรณีอย่างเนี้ยนะครับเป็นไปตามมาตราสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดของประมวลกฎหมายอาญาอย่างที่ผมบอกนะครับว่าผู้ใดขายของโดยหลอกลวงด้วยประการที่ให้ผู้ซื้อหลงเชื่อ
อืม
ในแหล่งกำเนิดสภาพคุณภาพ
ค่ะ
หรือปริมาณแห่งของนั้นเป็นเท็จ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน หกพัน บาทอันนี้คือผิดกฎหมายอาญาเพราะฉะนั้นกรณีนี้นะครับผู้ขายขายทุเรียนทั้งๆที่เขาซื้อทุเรียนก็คือซื้อเพื่อที่จะเอาไปกิน
ค่ะ ซื้อไปกินใช่
ไม่ได้ซื้อมามาพอผ่ามาดูอ้าวเป็นทุเรียนอ่อนกินไม่ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเข้าลักษณะของการหลอกลวงลักษณะของสภาพคุณภาพ นะครับกินไม่ได้แล้วก็คนขายคนซื้อเนี่ยเขาก็เอาเรื่องเอาราวไง
อื ม ค่ะ
ไปเลยไปแจ้งความดำเนินคดีผิดกฎหมายอาญาที่ว่าเมื่อกี้แล้วก็ส่งเรื่องไปที่ศาลศาลก็ตัดสินลงโทษจำคุกด้วย
ๆ อืม
สิบห้าวันไม่รอลงอาญา
อ้าว แล้วถ้ามีเจ้าอื่นมา มา มา เอ่อ แจ้งเพิ่มนี่ก็เพิ่มโทษใช่ไหมอาจารย์?
ก็ก็ถึงได้บอกเนี่ยฮะก็คืออ่าที่มาแจ้งท่านผู้ฟังให้ทราบตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าให้ไปใช้สิทธิ์ในการ อ่าฟ้องแจ้งความตำรวจนะฮะแต่หมายความว่าผู้ที่ทำหน้าที่ดังกล่าวตรงนี้ที่ฟังรายการเราอยู่ไม่ว่าจะเป็นผู้ซื้อหรือผู้ขาย
ค่ะ ค่ะ
ต้องระมัดระวังว่าอะไรที่มันโดยสภาพหรือคุณภาพหรือปริมาณแห่งของนั้นแล้วมันเป็นเท็จ แล้วปรากฏว่าผู้ซื้อซื้อไปไม่ได้ตามความประสงค์ของผู้ซื้อที่จะใช้นั้นผู้ซื้อมีสิทธิ์ที่จะแจ้งความดำเนินคดีได้
ค่ะ อื
และมันมีบรรทัดฐานมาแล้วว่าศาลชั้นต้นเคยพิพากษาว่าลงโทษจำคุกสิบห้าวันไม่รอลงอาญามาแล้ว
ม ค่ะๆอืม
อย่างนี้ฮะก็เรื่องทุเรียนทุเรียนเนี่ยนะฮะก็เลยแจ้งให้ท่านฟังว่าแล้วมันไม่มันไม่แค่นั้นสิฮะมันก็ยังมีในเรื่องของพรบคุ้มครองผู้บริโภคด้วยโดยเจตนาให้เข้าใจผิดในแหล่งกำเนิดหรือคุณภาพ
อืม ๆ ค่ะ
อันนี้ผิดสองเด้งเลย เพราะงั้นในกรณีดังกล่าวนี่นะครับเป็นความผิดทางอาญา เพราะงั้นเลยถึงก็บอกว่าเอาละเวลามันเกิดอะไรขึ้นมาอย่าใช้วิธีการว่าไม่เป็นไรหรอกเขาซื้อไม่รู้เพราะมันอยู่ข้างในไงคุณเสียธรไม่รู้ว่าทุเรียนกินได้กินไม่ได้แต่การซื้อทุเรียนก็ต้องเอาไปกินอยู่แล้วใช่ไหมฮะถ้ากินไม่ได้เนี่ยมันก็ผิดวัตถุประสงค์ผู้ซื้ออย่างนี้เป็นต้นเพราะงั้นกฎหมายบางตัวเนี่ยนะครับอ่ามันอยู่ในแวดล้อมตัวเราเองหมดแต่ว่าเราไม่ได้หยิบนำมาใช้แล้วบางทีคนไทยก็การให้อภัยมีเยอะในแต่ละคน
อืม ค่ะ ใช่ ๆ
อ่านะฮะเพราะงั้นแต่ว่าถ้าเกิดเป็นต่างประเทศเนี่ยเล็กๆน้อยๆสังเกตดูนะฮะดูข่าวนะฮะว่าจะมีเรื่องราวอย่างเงี้ยมากมายเลย
ค่ะ การฟ้องเยอะ
ครับอันนั้นคือเรื่องที่แจ้งให้ท่านผู้ฟังทราบว่าไม่ว่าจะอยู่ในฐานะผู้ซื้อหรือผู้ขายก็ต้องใช้สิทธิ์ของตัวเองให้ให้สมบูรณ์อย่าไปหลอกเขาอย่าไปพูดเท็จอย่าไปอะไรงั้น
ค่ะ ค่ะ อาจารย์แล้วตกลงกรณีของคอนโดนั้นจบไหมคะ?
อ่าคอนโดนั้นก็รับเรื่องเสร็จแล้วมันอย่างนี้นะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมากที่สุดเนี่ยในเรื่องคอนโดมิเนียมหรือหมู่บ้านนิติบุคคลอ่าอ่า
อาคารชุด
นิติบุคอ่าหมู่บ้านอ่าหมู่บ้านจัดสรรนะครับนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรร หรือว่านิติบุคคลอาคารชุด หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมากที่สุดคือสำนักงานที่ดิน
อื
เพราะเวลาการที่เขาไปขออนุญาตที่สำนักก่อสร้างคอนโดหรือต่างๆเนี่ยต้องไปขออนุญาตที่สำนักงานที่ดิน
ม ค่ะ
ถ้าเป็นกรุงเทพก็กรมที่ดิน
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อมีการสร้างคอนโดเสร็จต้องมีทำหลายๆห้องนะฮะถ้าเกิดสร้างเกินกี่ห้องเนี่ยต้องมี อี ไอ เอ มีต้องมีสิ่งแวดล้อมต้องมีอะไร ประกบด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ
อืม
ถ้าท่านอยากรู้ว่าสิทธิหน้าที่ของท่านมีอะไรบ้างในฐานะผู้ซื้อ แล้วปรากฏว่าผู้ขายเนี่ยเขามีฐานะอย่างไรเขาได้ยื่นเอกสารอะไรครบถ้วนที่สำนักงานที่ดินหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไป หาเอาที่สำนักงานที่ดิน
อืมค่ะ
นะครับแต่ทั้งนี้ต้องแจ้งนิดนึงนะครับว่า ตามต่างจังหวัดเนี่ยความเชี่ยวชาญของเจ้าหน้าที่สำนักงานที่ดินตรงนี้เนี่ย อาจจะหายากหน่อย
เอาจริงเหรอคะอาจารย์ <chuckles>
<laughs> อาจจะหายากหน่อย
อา
เพราะส่วนหนึ่งเนี่ยผมก็ได้รับการสอบถามจากลูกศิษย์ที่อยู่ที่ทำงานที่สำนักงานที่ดินสองสามท่านแล้วเหมือนกัน ว่าอาจารย์ช่วยอธิบาย <laughs> นิติบุคคลอาคารชุดช่วยอธิบายหมู่บ้านนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรหน่อย
มันอาจจะเป็นความใหม่ของบ้านเราไหมคะอาจารย์
อ่ามันมันกฎหมายมันมีมานานแล้วนะครับ
ค่ะ แต่บ้านเรามันอาจจะแบบเพิ่งบูมเรื่องคอนโดอย่างเงี้ยเออ
แต่ว่าแต่ว่าอย่างอย่างคอนโดเนี่ยชัดเจนเลย คอนโดนี่ชัดเจนเลยว่าเวลาสร้างเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะเก็บค่าอะไรเป็นรายปี
ค่ะ
มันจะมีในเรื่องของ สาธารณูปโภคมันจะมีเรื่องของบริการสาธารณะ
ค่ะ
อะไรที่เป็นบริการสาธารณะอะไรที่เป็นสาธารณูปโภคก็ให้ความหมายไม่เหมือนกัน
อืม
อะไรที่เก็บได้เก็บไม่ได้แล้วถ้าเกิดว่าอยู่ไปอยู่ไปเนี่ยอย่างหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยถ้าเกิดอยู่ไปอยู่ไปแล้วเนี่ยในเรื่องของสาธารณูปโภคบางทีก็ต้องยกให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตรงนั้นไป
อื
ในการที่เข้ามาดูแลแต่ก่อนที่จะเข้ามาองค์กรองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นจะมาเข้ามาดูแลใครต้องเป็นผู้ดูแลนะครับมันก็ต้องมีคณะกรรมการ
ม คณะกรรมการอีก อืม ของหมู่บ้าน
นิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรเอาแล้วก่อนถ้าเกิดจะมีก่อนที่จะมีการจัดตั้งนิติบุคคลนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรตรงนี้ใครจะดูแลก็ต้องผู้จัดสรร
คณะกรรมการ เจ้าของโครงการอืม
นะครับมันมีกำหนดระยะเวลาของมันอยู่ค่อนข้างที่จะชัดเจนในข้อกฎหมายและในสัญญามันก็จะมีในเรื่องของการคุ้มครองในเรื่องของตัวบ้านอย่างที่เคยกล่าวไปแล้วว่าสัญญาทุกสัญญานะครับในการซื้อขายบ้านก็ดีคอนโดก็ดีควรจะกำหนดวันเสร็จสิ้น
ค่ะ อืม
ของการก่อสร้างเช่นเสร็จเมื่อไหร่ยังไงในสัญญาควรระบุไว้
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับเสร็จแล้วก็หลายท่านบอกว่าอาจารย์โอ้โหเนี่ยซื้อคอนโดอยู่ที่หนึ่งโอ้โหถูกมากเลยเปิดจองสามวันไม่สามวันสามชั่วโมงหมด
หมด
ต้องเรียนท่านผู้ฟังว่าการที่เปิดจองคอนโดแล้วนะครับภายในสามชั่วโมงหมด ห้าวันอ่าห้าชั่วโมงหมดเนี่ย อ่าถ้าเกิดพูดถึงในทางการตลาดแล้วเนี่ย หมายถึงว่าในเรื่องของรายได้ของเจ้าของโครงการจบแล้วนะฮะคือถ้าเกิดขายหมดในเรื่องรายได้จบนะฮะ
ค่ะ
เพราะถือว่าขายหมดแล้ว
ค่ะ
แต่รายจ่ายจะเกิดขึ้น อีกอนาคตเนี่ยเยอะแยะเลย
อืม
ค่าโฆษณาค่านู่นค่านี่ค่าก่อสร้างเยอะแยะเลย
ค่ะ ค่ะ
เพราะตรงนี้เนี่ยมันก็ต้องทำให้เราระมัดระวังอย่างหนึ่งว่าในเมื่อเขาขายหมดภายในสามชั่วโมง รายได้เขาจบเพราะเขาขายหมดแล้วแต่รายจ่ายเขายังบานในอนาคต
ค่ะ อืมๆ
เพราะท่านในฐานะผู้ซื้อเนี่ยต้องเข้าไปสำรวจติดตามให้ให้ให้ค่อนข้างที่จะเข้มงวดนิดหนึ่งในเรื่องของการก่อสร้างในเรื่องของอะไรต่างๆ
ค่ะ
เพราะว่ามันจะทำให้ บางอย่างเนี่ยถ้าเกิดประหยัดได้เขาก็จะประหยัด
อืม
อันนี้ผมพูดภาพรวมนะฮะไม่ได้เจาะจงตรงไหน
ค่ะๆเสาใหญ่เหลือเสาเล็ก อะไรอย่างงี้นะคะอาจารย์อา
อ่าพูดง่ายๆก็เป็นการที่คือถ้ามันร้าวมันร้าวทั้งแท่งนะคุณยาธรมันไม่ได้ร้าวเฉพาะห้องเรานะ
ค่ะ ค่ะ
นั่นคือประการหนึ่งแต่ถ้าเกิดในกรณีที่คอนโดที่ทยอยทยอยขายไปเนี่ยเขาก็จะใช้วิธีการคือถ้าเกิดหลังๆเนี่ย ก็จะขึ้น
เกือบเสร็จแล้วเกือบเสร็จแล้วอา
สิบเปอร์เซ็นต์อ่า สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ราคาใช่ไหมคะค่ะ
ราคาก็จะขึ้นเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีรายได้อยู่ตรงนี้เขาก็จะหมุนเวียนเรื่องรายได้
อื
สูงขึ้นได้อีกเพราะฉะนั้นพวกนี้เขาก็จะสร้างตามรายได้ที่เพิ่มขึ้นอีกอย่างหนึ่งด้วย
มๆๆ อ๋อ นี่คือข้อพึงระวัง
อันนี้ก็คือระวังเพราะงั้นใครที่ไปจองแล้วโอ้โหอาจารย์ผม
เฮกันไป เฮกันไป
เนี่ยสามชั่วโมงหมดผมจองมาได้สองห้องอะไรเงี้ยต้องระมัดระวังด้วยเพราะว่าเวลาเกิดมีการปูนร้าวขึ้นมาในห้องของท่านเนี่ยมันบางทีมันไม่ได้ร้าวเฉพาะห้องเรามันร้าวตั้งแต่ชั้นข้างบนมาลงมาถึงข้างล่างเลย
ค่ะ อื อๆ ๆ
เพราะฉะนั้นตรงตรงนี้เป็นเรื่องที่ต้องระวังส่วนใหญ่ก็จะมีเรื่องของปูนร้าวห้องน้ำซึม
ค่ะ
นะครับแล้วก็ในเรื่องของบางเรื่องที่พื้นมีปัญหา เพราะในเรื่องดังกล่าวเนี่ยท่านอย่าลืมนะครับว่าคอนโดเนี่ยห้าปีแรกเนี่ยถ้าเกิดสร้างดียังไงในห้าปีแรกยังสงบก็ยังอยู่ได้แต่หลังจากห้าปีเนี่ยมันก็มีการเสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระมัดระวัง
อื ม ค่ะ
ถึงได้บอกว่ามันก็มีข้อดีและข้อเสียในการซื้อคอนโด
อืม ค่ะ
นะครับอันนี้อันนี้พูดให้ระวังนะฮะแล้วก็ให้รู้สิทธิ์ของผู้บริโภคในเรื่องของการที่ไปซื้อแล้วเนี่ยท่านมีสิทธิ์อะไรบ้างท่านมีหน้าที่อะไรบ้างและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับท่านคือใครบ้างเพราะถ้าเกิดสงสัยเข้าไปที่สำนักงานที่ดินในคอนโดที่ท่านตั้งอยู่เข้าไปขอดูว่าเขาขออนุญาตถูกไหมเขาอะไรยังไง
ค่ะ
เจ้าที่ที่ดินเขาจะถามแล้วคุณเป็นใคร
อา
ก็บอกได้ว่า <laughs> เรา
คนจองคนซื้ออืม
เราเป็นผู้บริโภคที่ที่อยู่ในตรงนี้นะครับชื่อคอนโดหนึ่ง สอง สาม สี่ตรงเนี้ยแล้วก็ดูแล้วเนี่ยบางอย่างเนี่ยก็ไม่สบายใจ ก็เขาเขาเข้าไปดูเอกสารอะไรต่างๆที่สำนักงานที่ดินเขาจะมีนะฮะเอกสารการขออนุญาตอะไรต่างๆเหล่านี้มันก็จะมีอยู่
ค่ะ ค่ะ อันนี้
ซึ่งตรงนี้ถามว่าอืมบางทีผู้บริโภคก็ไม่ได้ทราบ
ไม่ทราบค่ะอาจารย์ แล้วอย่างอาจารย์มาพูดตอนนี้นี่เลยไม่แน่ใจว่าจะสายเกินไปหรือเปล่า เพราะว่าการ
ไม่ไม่สายครับ
การบูมจองเนี่ยมันผ่านมาเมื่อปีที่แล้ว อะไรเงี้ยปีก่อนนู้นอะไรเงี้ย
อ่าไม่มีการสายครับเพราะว่ามีหลายคอนโดตอนนี้สร้างก็ยังไม่เสร็จหรืออะไรหลายคอนโดในหาดใหญ่ก็อยู่ระหว่างการก่อสร้าง
อ๋อ ค่ะ
หรือหลายคอนโดก็ยังไม่ขึ้นด้วยซ้ำแค่เปิดจองนะครับตรงนี้ก็เพียงแต่สะกิดให้ท่านผู้บริโภคทั้งหลายเนี่ยที่ได้รู้หน้าที่ของตัวเองเนี่ยรู้สิทธิ์ตัวเองเนี่ยได้รับทราบว่าเกิดอะไรขึ้นจากสภาพปัญหานะฮะที่รวบรวมมาได้ตั้งแต่ปีห้าสี่
อืม อืม
ห้าห้า ห้าหกเนี่ยสภาพปัญหาก็คือหลายๆอย่างนะครับเช่นหนึ่งไม่ส่งมอบตามที่กำหนดไว้ในสัญญา
ค่ะ ค่ะ
สภาพบ้านมีความชำรุดบกพร่อง ห้องน้ำซึมฝาผนังร้าว
อืมๆ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับไอ้ประเด็นปัญหาอย่างเงี้ยนะครับถ้าเกิดถ้าเกิดลองเข้าไปดูในมูลนิธิของมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคนะครับผมจะลงข้อมูลในในเว็บไซต์นี้ด้วยนะครับว่าประเด็นปัญหาที่ท่านต้องคึงระวังเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อะไรบ้าง
มีอะไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่งั้นท่านไปหาอ่านนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถามว่าเออ
ค่ะ
จะไปใช้จะไปให้โครงการเป็นผู้ดูแลท่านแต่ฝ่ายเดียวคงไม่ได้ท่านก็ต้องดูแลสิทธิ์ของท่านด้วยเช่นกันแต่ทั้งนี้เนี่ย
อืม ค่ะ
บอกได้นะฮะว่าอย่างที่บอกก็คือว่า สำนักงานที่ดินมีส่วนมากที่สุด
อืม
ในกรณีที่เกิดมีปัญหาขึ้นมาของคอนโดมิเนียม
ค่ะ ค่ะ อาจารย์นิดหนึ่ง เมื่อกี้อาจารย์บอกว่า ถ้าสมมุติว่าเป็นกรณีที่ เอ่อ พอสร้างไปเรื่อย ๆ ก็ราคามันจะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างงี้นะคะอาจารย์ ไอ้ราคาที่เพิ่มขึ้น มันแพงกว่าตอนแรกที่เปิดตัว อย่างเงี้ยนะคะถือว่าเป็นการเอาเปรียบผู้บริโภคไหมคะ?
ถูกต้องครับ เอาไหมฮะเป็นเป็นเป็นเรื่องของการเสนอก็คือพูดง่ายๆว่าอ่าบางคนเนี่ยเขาก็ซื้อถูกหน่อยเพราะซื้อบนกระดาษ
อ
ใช่ไหมฮะบนโบืรชัวร์ปรากฏว่าต่อมาพอเกิดเป็นแท่งสวยเว้ย
ม อื
มันดีเว้ยมันอย่างเงี้ยก็เขาก็เลยขึ้นเป็นเรื่องของการตลาดนะครับเพราะงั้นถ้าเกิดคุณคิดว่ามันแพงคุณก็อย่าไปซื้อ
ม ๆ ๆ อืมๆ
เพราะงั้นเป็นการตลาดของของของผู้ขายอันนี้
อืม ก็ไม่ถือว่าเป็นเอาเปรียบผู้บริโภคค่ะ
ไม่เป็นเรื่องผิดปกติอะไรไม่ผิดปกติอะไรเพียงแต่ผมบอกว่าคอนโดที่เปิดจองหมดภายในเวลาอันสั้นเนี่ยบางทีเนี่ยต้องดูแลกำกับนิดนึงว่า
ค่ะ อืม
และลักษณะการสร้างเนี่ยเป็นอย่างไรแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาสร้างไม่ดีนะครับแต่หมายความว่าอยากจะให้ช่วยกันดูและเวลาคอนโดมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยมันปวดใจมากคุณศิยาธรเพราะว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
บางทีจากข้างบนลงมาอาบอาบน้ำอยู่ดีอ้าวน้ำซึมอย่างข้างบนลงมาข้างล่างแล้วมันเป็นอะไรที่ที่เราอยู่ไม่ได้ไงพออยู่ไม่ได้เนี่ยมันก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันเกิดอะไรขึ้นผมเข้าใจว่าหาดใหญ่สภาพปัญหาดังกล่าวเนี่ยในปีสองปีเนี่ยสักอีกสักไม่เกินห้าปีเนี่ยฮะ
น้ำรั่วอืม ค่ะ อา ตอนนี้เริ่มจะเสร็จกันไปบ้าง
สภาพปัญหาเนี่ยน่าจะน่าจะเริ่มมีบ้างนะครับเพียงแต่ว่าผู้บริโภคตอนนี้ยังไม่ทราบเลยว่าอาจารย์ผมซื้อคอนโดแล้วต้อง
อืม ยังไม่ได้เข้าไปอยู่เลยอาจารย์ <chuckles>
ต้องอะไรบ้างมันก็จะต้องมีจ่ายค่าทรัพย์สินส่วนกลางจ่ายค่าสาธารณูปโภคแล้วต้องจ่ายล่วงหน้าเป็นปี
อืม ค่ะ อื
นะครับกี่หมื่นกี่หมื่นก็ว่าไปแล้วก็พอจ่ายเสร็จแล้วเนี่ยถ้าไม่อยู่ต้องจ่ายไหมไม่อยู่ก็ต้องจ่าย
มๆ ๆ ค่ะ ก็ต้องต้องจ่าย อาค่ะ
นะครับเช่นเดียวกันเหมือนหมู่บ้านหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่อยู่คุณซื้อเพื่อเก็งคุณก็ต้องจ่ายในสาธารณูปโภคถ้าเกิดมีการเก็บถ้าเกิดคณะกรรมการเขาบอกให้ต้องเก็บคุณก็ต้องจ่าย
อืม ค่ะค่ะ
เพราะว่าผมไม่อยู่เลยอาจารย์ไม่อยู่ก็ต้องจ่าย
แล้วระหว่างการประกาศขายต่อเนี่ยก็ต้องจ่ายด้วย
ก็ต้องจ่ายครับ
จนกว่าจะเปลี่ยนมือ
เพราะงั้นมันมันจะมีข้อบังคับของนิติบุคคลเหล่านี้
ค่ะ
แล้วเวลาจดนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรก็ต้องไปจดที่สำนักงานที่ดิน
อืม
นะครับ
เวลาซื้อขายกันเปลี่ยนมือ อย่างเงี้ย อาจารย์ซื้อจองไว้ทันจองเงี้ย
ครับ
แล้วดิฉันมาซื้อต่อ ต่อทีหลังเนี่ย ก็ทำกัน สอง คนไม่ได้อีก
คือตรงนี้นะฮะอย่างที่บอกก็คือว่าเราจะดูแค่สัญญาอย่างเดียวไม่ได้เพราะว่ามันมีอย่างอื่นที่เข้ามาประกอบด้วย
ค่ะ อืม
เช่นอย่างที่ผมบอกนะครับหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งถ้าเกิดจะสร้างหมู่บ้านจัดสรรขึ้นมาก็ต้องขอใบอนุญาตจัดสรร
ค่ะ
แล้วขอใบอนุญาตจัดสรรก็ต้องไปยื่นที่ไหนบ้างก็ว่าไปแล้วก็สิ่งหนึ่งก็คือต้องไปให้สำนักงานที่ดินรับรู้รับทราบด้วยว่าคุณกำลังจัดสรรและเมื่อคุณจัดสรรแล้วมันต้องมีเงินประกันบางส่วนที่คุณต้องไปการันตีให้กับสำนักงานที่ดินด้วยว่าในกรณีถ้าเกิดว่ามีปัญหาขึ้นมาเราจะได้เอาเงินนี้แหละบรรเทาความเสียหายกับผู้บริโภคที่ซื้อบ้าน
อืม ค่ะ อืม อืม
ซึ่งกฎหมายตรงนี้เขาก็ออกแบบมาอย่างดีแล้วแต่ทั้งนี้เนี่ยบางทีผู้บริโภคไม่ทราบผู้บริโภคไม่ได้รู้เลยว่าฉันพอใจฉันก็ซื้อซึ่งจริงแล้วเนี่ยสิทธิ์ของคุณมีเยอะมาก
ค่ะค่ะ ค่ะ อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องไปขอคำอธิบายจากสำนักงานที่ดิน
ค่ะ
ว่าโครงการที่ซื้อเนี่ยเขามีเอาอะไรมาวางเขาเอาแบงก์การันตีมาวางเขาเอาเงินสดเขาเอาเงินมาวางเพื่อเป็นประกันความเสียหายและเมื่อสร้างเสร็จแล้วเนี่ยมีการส่งมอบบ้านแล้วเนี่ยคราวนี้ก็ต้องส่งให้ใครต่อเป็นผู้บริหารจัดการแล้วใครเป็นผู้บริหารจัดการด้วยอ่าด้วยอะไรก็ด้วยข้อบังคับของหมู่บ้าน
อืม ค่ะ อา ค่ะ ที่สำคัญคือ
โอ้เป็นเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่คุณเจธร
เอกสารต่าง ๆ นี่เก็บไว้เป็นหลักฐานนี่เป็นอะไรที่ถูกต้องที่สุด
เรื่องใหญ่ครับ ก็อย่างที่ผมบอกไงมีหลายคนถามว่าเฮ้ยอาจารย์ถ้าเกิดว่าคณะกรรมการหมู่บ้านบอกให้จ่ายค่าสาธารณูปโภคตรงนี้ตรงนี้แล้วปรากฏว่าบ้านนั้นไม่จ่าย
อืม
เออบ้านนั้นไม่จ่ายแล้วทำยังไงมันไม่มีสภาพบังคับ
อืม
สภาพบังคับมันมีทั้งนั้นแหละนะครับมีทั้งโทษอะไรต่างๆแต่ว่านั่นแหละครับเราก็ไม่ได้เอามาใช้กันอันนี้คือประเด็นปัญหาอย่างหนึ่งซึ่งใกล้ชิดตัวเรามากแต่ว่าเราอาจจะดูแล้วมันไม่
ค่ะ
ไม่ถึงขนาดที่แก้ไม่ได้ตรงนี้นะฮะก็เลยก็เลยนำเรียนท่านผู้ฟังยังมีอีกหลายประเด็นที่เดี๋ยวผมจะออกเป็นเอกสารมาให้ด้วยนะฮะถ้าเกิดว่าท่านผู้ฟังท่านไหนมีความเอออาจารย์มันครึ่งชั่วโมงฟังไม่ทันนะ
อืม ค่ะ อา อาๆค่ะ
มันอยากจะรู้รายละเอียดเดี๋ยวผมถ้าเกิดทำเอกสารเสร็จอะไรแล้วยังไงเดี๋ยวให้ไปรับที่คณะก็ได้
คือบางครั้งเนี่ยอาจจะมองภาพไม่ออก เพราะว่ายังไม่ได้เข้าไปอยู่
ครับ
เพราะว่า
ครับ
คือคอนโดต่าง ๆ เนี่ย พมันเพิ่งเริ่มจะกำลังก่อสร้างกันยังไม่เสร็จ
ครับ อืม
อาจจะนึกไม่ออกในสิ่งที่อาจารย์พูดไปเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ
ก็ไม่แน่ก็รอดูอีกสัก ปีสอง ปี พอเขาเข้าไปอยู่แล้วอาจจะมีคำถามเข้ามาก็ได้นะคะอาจารย์
คือคือถ้าเกิดมีการก่อสร้างที่ไม่ไม่เรียบร้อยนะฮะมันเกิดความชำรุดบกพร่องขึ้นมาสามเดือนก็รู้เรื่องนะฮะเข้าไปอยู่ก็จะรู้เลยว่าอ๋อห้องน้ำรั่ว
ค่ะ อา อื
พื้น
ม ๆ ๆ
ร้าวอะไรต่างโอ้ยเยอะแยะหมดเลย
ค่ะ ก็ต้องรอดูก่อนแล้วกันนะคะ เผื่อว่า
แต่แต่ไม่ต้องไม่ต้องตกใจนะฮะไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นทุกคอนโดนะฮะแต่ผมหมายความว่าสิทธิ์ของท่านในฐานะผู้บริโภคท่านต้องใช้สิทธิ์ตรงนี้ในการจับตามอง
บางท่าน ค่ะ อา ค่ะ
ในการก่อสร้างด้วยว่ามันเป็นอย่างไร
ค่ะ ระหว่างการก่อสร้างนี่ก็ขอเข้าไปดูได้
ได้ครับ
ค่ะ เหมือนเราซื้อบ้านอะนะคะอาจารย์ซื้อคอนโดก็เหมือนกัน
ได้ครับ ได้ครับแต่จะไปจุนจ้านไม่ได้นะฮะหมายความว่าเข้าไปดูแล้วก็เออจดจดจดมาแล้วก็ไปบอกเจ้าของโครงการจะไปบอกผู้รับเหมาก็คงไม่ทำให้ฮะเพราะเราไม่มีอะไรกับเขาไม่มีปฏิสัมพันธ์อะไรกับเขาไง
<chuckles> อาๆ ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้รู้กฎหมายง่ายนิดเดียวนะคะ คุยเรื่องที่อาจจะดูเป็นมโนภาพนิดหนึ่งนะคะ
ครับ
แต่ถ้าเมื่อไหร่เกิดขึ้นจริงในหาดใหญ่แล้วเราคงจะได้มีข้อมูลแลกเปลี่ยนกันเพิ่มมากขึ้น
จริงจริงๆที่บอกไงคุณศยาธรเราจะชอบแก้ปัญหาคนไทยชอบแก้ปัญหาไม่ชอบป้องกันปัญหาไม่ชอบป้องกันปัญหาสิ่งที่ผมพูดวันนี้อาจจะดูไกลหน่อยแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นเพราะของเราชอบแก้ไงแล้วบางทีอย่าว่าแต่ใครเลยหน่วยงานของรัฐบางทีทิ้งงบประมาณในการแก้เนี่ยมาก
เออ นึกไม่ออกไงอาจารย์ ป้องกันได้ ค่ะ เหมือนกันแหละ <chuckles> เหมือนกันแหละ ค่ะ
ไปดูไปดูโรงพยาบาลเนี่ยฮะเดี๋ยวนี้เนี่ยคนไข้มากกว่าเดิมเยอะ
ค่ะ
แทนที่จะมาบอกว่าเราจะป้องกันไม่ให้เป็นโรคนั้นโรคนี้ยังไงน้อยมากงบประมาณตรงนั้นนะ
มีหน่วยส่งเสริม ค่ะ เอาละค่ะ หมดเวลาของรู้กฎหมายง่ายนิดเดียวแล้วนะคะ พรุ่งนี้ สิบเอ็ดนาฬิกาโดยประมาณพูดคุยกันได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันพุธเลย
สารพันปัญหากฎหมายกลายเป็นเรื่องเข้าใจง่ายๆ ในรู้กฎหมาย